待到明月结霜，待到旷野苍茫。
เจ้าคิดว่าไส้ศึกที่ซ่อนตัวอยู่นั้น
ข้าไม่รู้ แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร เราต้องลากตัวมันออกมา
เสวี่ยอิงจะล่อผู้อาวุโสออกมา ข้าจะช่วยเขาอีกแรงแล้วกัน
เจ้าเด็กนี่รู้จักสอนคนอื่นแล้ว
ข้าจะไปหอภูผามังกรช่วยเจ้าต่อสู้กับเผ่ามารวันนี้ข้าเลยมาบอกลา อาจารย์บอกว่าเขาเองก็อยากมาดูว่าเจ้าเป็นยังไงบ้างก็เลยมาพร้อมกัน
มาอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
แตกต่างจากสำนักลมหวนมาก รู้ลึกมากขึ้น แต่เสียดาย ไม่เจอเบาะแส ที่จะจับไส้ศึกได้
เหมันสามชื่อใช่เย็นเพียงวัน เจ้าไส้ศึกนี่ ถ้าหากลอบเข้ามาที่นี่ได้ ก็คงจะไม่ธรรมดาแน่ เสี่ยวอิง อย่ารีบร้อนเกินไป ใจเย็นๆ อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่น เสี่ยวอิง ข้าว่าเจ้ามีเรื่องอื่นอีกใช่ไหม
อาจารย์ ข้าไม่ค่อยชอบวิธีการฝึกฝนของที่นี่ ข้าว่าคนกลุ่มเดียวกันควรช่วยเหลือกัน สามัคคีกัน ไม่ใช่ก้าวหน้าด้วยการเข็นฆ่ากันเอง
ที่จริงเป็นความตั้งใจของพวกผู้อาวุโส ถ้ารับรู้ถึงความโหดร้ายของการเป็นตายระหว่างฝึกฝน เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริง ถึงจะรักษาชีวิตได้
แต่การเข็นฆ่าระหว่างเพื่อน เพื่อที่จะได้ชัยชนะ เกรงว่าน่าจะผิดขั้นตอน และสูญเสียสิ่งมีค่าในชีวิตมากกว่า
ข้าจำได้ว่าครั้งแรกตอนพบเจ้า เจ้าไม่มีปราณต่อสู้เลย แต่ตอนนี้เจ้ากลายเป็นศิษย์เอกของสำนักลมหวน เป็นเหนือธรรมดาที่อายุน้อยที่สุดของเซี่ย อีกทั้งไม่ว่าเจ้าผ่านอะไรมา เจ้าก็ยังมีความหวังต่อโลกนี้เสมอ
เพราะข้าเคยสูญเสีย ข้าถึงยิ่งต้องหวงแหน
ความจริงใจและเมตตาเป็นสิ่งมีค่าที่สุดของเจ้า ไม่ว่าเมื่อไหร่ข้าก็หวังว่า เจ้าจะรักษามันไว้ เสี่ยวอิง ทำสิ่งที่เจ้าควรทำเถอะ อนาคตเผ่าเซี่ย ฝากไว้กับเจ้า
ข้าจะปกป้องแคว้นหลงซานให้ดีเหมือนกับท่านจิ้งชิว เกี่ยวกับเรื่องไส้ศึก ข้ามีวิธีหนึ่งให้เจ้าช่วยก่อนไปภูผามังกร
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
รอข่าวจากข้า
ได้
วันนี้ยามให้เจ้าเปิดประตูห้องลับในหอคัมภีร์ข้าจะล่อหลันซามา เจ้าก็ก่อความวุ่นวาย เวลาหลันซาจะใช้หีบส่งสาร ขอให้ผู้อาวุโสมาช่วย คนไหนที่ทำหีบหายก็จะไม่ได้รับข่าวสาร
งั้นแบบนี้ แค่รอดูว่าใครไม่มายืนยันว่าเขาไม่มีหีบส่งสาร และคนคนนั้นก็คือคนที่สมคบเผ่ามาร
ถูกต้อง แต่ว่าแบบนี้เจ้าจะเป็นอันตราย
อันตรายตรงไหนกัน ก็แค่เข้าห้องลับก่อความวุ่นวายเอง เรื่องแบบนี้ตอนเด็กๆทำบ่อย
อีกอย่าง กระบี่ถูกผนึกบนหลังคาห้ามแตะต้อง มันผนึกอาวุธเวทของเผ่ามารเอาไว้ เกิดแตะเข้า วัตถุศักดิ์สิทธิ์จะถูกปลุก ถึงตอนนั้นจะเป็นอันตราย
ไม่ต้องห่วง แต่ว่าเสวี่ยอิง เจ้าคิดว่าไส้ศึกที่ซ่อนตัวอยู่นั้นเป็นใครเหรอ?
ข้าเองก็ไม่รู้ แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร เราต้องลากตัวมันออกมา
เสวี่ยอิงจะล่อผู้อาวุโสออกมา ข้าจะช่วยเขาอีกแรงละกัน